สามไอเดียทำคอนเทนต์เพื่อคนไทยในต่างแดนสำหรับคนที่มีความรู้เฉพาะทาง มาดูกันค่ะว่ามีคอนเทนต์อะไรบ้าง คอนเทนต์เรื่องแรกก็คือวีซ่าและก็การขอสัญชาตินะคะ ปิ๊กเชื่อเลยว่าทุกคนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยจะต้องมีการขอวีซ่ามาอยู่ที่ประเทศนั้นๆนะคะ แล้วก็พอมาอยู่ที่ประเทศเขาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องมีการต่อวีซ่า พอต่อวีซ่าเสร็จก็ต้องขอสัญชาติตามลำดับนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้เป๊ะในเรื่องเอกสาร หรือว่าทำบริษัทรับทำวีซ่าอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถเจาะประเด็นลงเรื่องนี้ไปเลย เพราะว่าในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็มีวีซ่าหลากหลายประเภทนะคะ อย่างเช่นที่อังกฤษเนี่ยมีวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าติดตาม วีซ่าคู่หมั้น แล้วก็มีวีซ่าประเภทอื่นๆด้วย ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ความชำนาญเรื่องนี้นะคะ รวมไปถึงเอกสารอะไรต่างๆ พวกนี้รับรองค่ะ ไม่มีตันค่ะ คอนเทนต์เรื่องนี้ คอนเทนต์ประเภทที่สองก็คือเรื่องการสอนภาษานั่นเองนะคะ แต่ละประเทศเนี่ยมีภาษาราชการประจำประเทศตัวเองนะคะประเทศอังกฤษก็พูดภาษาอังกฤษเนาะ บางคนนะคะยังต้องมาเรียนภาษาอังกฤษที่นี่ ถ้าเกิดว่าใครที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนานๆ แล้วก็สามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้ อย่างเช่นภาษาดัช ภาษาดอยช์นะคะ ภาษา Spanish Danish Swedish ภาษาฟินพวกนี้นะคะ คุณสามารถทำคลิปวิดีโอสอนภาษาด้วย เพราะว่าเรื่องการสอนภาษาเนี่ยมันจะเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องการทำงาน เรื่องการขอสัญชาติด้วย เออ เรื่องสอบใบขับขี่ สอบวัดระดับภาษาด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำคลิปเรื่องการสอนภาษาได้เนี่ยนะคะ มันจะต่อยอดไปถึงเรื่องการเปิดคอร์สออนไลน์ แล้วก็ทำอีบุ๊กได้ด้วยค่ะคอนเทนต์ที่สามก็คือเรื่องการสอบขับรถในต่างประเทศนั่นเองนะคะทุกคน แน่นอนว่าต่างประเทศนี่สอบขับรถยากกว่าประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ ประเทศไทยถอยหน้าถอยหลังคือจบ แต่ต่างประเทศเนี่ยเขามีทำข้อสอบทฤษฎีนะคะ แล้วก็ปฏิบัตินะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีความรู้เฉพาะทางเรื่องการขับรถนะคะ คุณสามารถทำคลิปวิดีโอให้ความรู้ทั้งในเรื่องภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ พร้อมกับเทคนิคในการสอบขับรถสอบยังไงให้ผ่านแนะนำแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำคลิปเฉลยข้อสอบพวกนี้ได้นะคะ ซึ่งที่เนี่ยที่ประเทศอังกฤษเนี่ยปิ๊กเห็นหลายคนนะคะทำข้อสอบเฉลย แล้วก็มีการทำคอร์สออนไลน์ขายด้วยเป็น personal tutor ด้วยนะคะ ก็สามารถต่อยอดสร้างรายได้ได้ค่ะคอนเทนต์สามประเภทที่ปิ๊กพูดมาอาจจะดูซีเรียสจริงจังนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีคนไทยในต่างประเทศหลายคนมากที่ต้องการความช่วยเหลือในสามเรื่องนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำได้นะคะ ปิ๊กว่าเป็นการช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนด้วยกันค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ